เพราะฉะนั้นบิวซังก็เลยทำ mission ว่าเราจะไปใช้เงิน ห้าพัน เยนใช้คูปอง ห้าพัน เยนที่ห้างเซบุนั่นเองสาขาชิบูย่ายี่สิบห้าล้านหลบไป แปดสิบเจ็ดล้าน สามสิบสองตอนนี้บิวซังก็อยู่ที่หน้าสถานีชิบูย่าอยู่หน้ารูปปั้นหมาฮาจิโกะนี่คือตรงข้างหลังนี้เลยรูปปั้นหมาฮาจิโกะ วันนี้บิวซังมี mission อันหนึ่งคือได้รับคูปองเงินสดซื้อของที่ห้างเซบุมา ห้าพัน เยน แล้วจำเป็นจะต้องใช้ให้หมดด้วยเพราะฉะนั้นบิวซังก็เลยทำ mission ว่าเราจะไปใช้เงิน ห้าพัน เยนใช้คูปอง ห้าพัน เยนที่ห้างเซบุนั่นเองสาขาชิบูย่า โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดสมมติเราซื้อของเกิน ห้าพัน เยนเนี่ยที่เหลือเราจะต้องออกเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติซื้อของแพงเยอะๆบิวซังต้องออกตังค์เองเยอะๆ ก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อให้ประมาณ ห้าพัน เยนนิดๆเพื่อที่จะออกตังค์เองให้น้อยที่สุด เดี๋ยวไปดูว่า mission วันนี้บิวซังจะทำได้สำเร็จหรือไม่ ห้างเซบุเนี่ยก็เป็นห้างที่อยู่ที่สาขาชิบูย่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสถานีชิบูย่าเลยเดินไปประมาณไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงอันนี้จะเห็นตึกอันนี้คือแยกยุ่งเหยิงใช่ไหมเดินตรงไปตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยนิดนึงก็ถึงแล้ว ห้างนี้เป็นห้างหรูมากไม่มากหรอกคือคือเป็นห้างหรู ระดับหนึ่งแล้วบิวซังจะใช้ ห้าพัน เยนในการซื้อของที่ห้างหรูได้หรือไม่ค่อนข้างเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรเดี๋ยวไปดูกันว่าบิวซังจะซื้ออะไรตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้างเรียบร้อยนะครับอยู่ในฝั่งที่เป็นตึก B นะครับตึก B เนี่ยก็จะมีหลายชั้นมากเลยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่ละชั้นมีอะไร นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของห้างของตึก A ตึก B นะว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้างตอนนี้เราอยู่ตึก B อยู่ตึก B ชั้นสามอยู่ตอนนี้มันก็ขายพวก international designer ของอ่าผู้หญิงนะชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเขาขายพวกของแบรนด์เนมแต่ว่า เขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายแล้วก็ ข้ามไปละกันแล้วก็อธิบายให้ชั้นสามชั้นสี่ห้าหกไปเลย ตึก B เนี่ยมันจะมีทั้งหมดแปดชั้น แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูชั้นที่ Men's ดีกว่าสี่ห้าหกใช่ไหมสี่ห้าหกนี่ก็คือจะขายพวกของ Men's เดี๋ยวบิวทำไปดูสี่ห้าหกดีกว่าดูร้านนี้นะเขาก็ขายไปแบบว่าเป็นสูทเป็นเสื้อนอกอะไรเงี้ยนี่น่าจะเป็นแบบทรงฮาโลวีนนี่นะ มีขายสูทขายแบบแฟชั่นแฟชั่นด้วยอันนี้จะเป็นแบบเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นี่ มุมนี้เลยเรามาถ่ายดีกว่ากาชาปองโหเป็นแบบสิ่งที่เราต้องการมากคนมาก โหนี่แบบมีกาชาปองตู้กดเบียร์ด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะเนี้ยสามร้อยเยนเท่านั้น
จริงเหรอ กดซื้อสิ
นี่นี่มีแบบกาชาปองถัง
มีมีถังเบียร์
ถังไวน์ถังเบียร์ก็ไม่รู้ไวน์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  นี่ร้านนี้แบบอู้แบบ บอนไซญี่ปุ่นอันเล็กๆอ่ะอุ้ยอันนี้อันละสองร้อยเยน อันนี้เป็นเปียโนพอกดแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงด้วย คัพนูโดน่ารักอ่ะ ดูดิเปิดมาเปิดฝามาปุ๊บข้างในมีแบบเป็นบะหมี่อย่างนี้ด้วยอ่ะ อันนี้อันละสามร้อยเยนเท่านั้น อ่าอันนี้เป็นส้วมส้วม มีสามชนิดแบบเปิดเข้ามาเนี่ยมีส้วมแบบส้วมญี่ปุ่นส้วมนั่งยองๆส้วมชักโครกอย่างนี้ด้วย รายละเอียดทำแบบ จะละเอียดไปถึงไหนเนี่ยถ้ารายละเอียดจริงนะควรจะมีอึติดให้ด้วย ตรงนี้ก็จะแบบเป็น ตึก B เนี่ยถ้าเท่าที่สังเกตแล้วเนี่ยจะมีอ่าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของผู้ชาย น่าจะเป็นของผู้ชายตึกผู้หญิงน่าจะเป็นตึก A เพราะฉะนั้นเรามาถูกตึกแล้ว โอ้อันนี้เราก็มาอยู่ชั้นห้า ชั้นห้าก็จะแบบว่าเป็นร้านที่แบบว่า น่าจะเป็นร้านของห้างอ่ะ มีหลายๆยี่ห้อให้ถ่าย ไม่ใช่ให้ถ่ายสิให้เราเลือกชมอันนี้ก็จะเป็นร่มญี่ปุ่นนะเขาก็จะมีหลายๆราคาตั้งแต่เก้าพันถึงหนึ่งหมื่น หมื่นสองก็มีอันนี้เจ็ดพันห้าร่มญี่ปุ่นเนี่ยก็บอกว่ามันจะแข็งแรงมากเลยนะเพราะว่ามันมีลมแรงเขาเลยจำเป็นต้องทำให้แบบว่าก้านแข็งแรง
นี่ร่มแบบกลับหัว
อันนี้เป็นอีกร่มอีกแบบเนี่ยที่แบบเป็น เปิดจากข้างล่างขึ้นบน มันมันจะหงายๆอ่ะเห็นไหม อ่านี่อันนี้เอออันนี้มันเป็นแบบร่มกัน ยู วี ด้วยอ่ะลองปิดซิปิด ยังไงปิดแบบตกใจอ่ะปิดปุ๊บ วิทำไมก็ถึงต้องทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราปิดปุ๊บน้ำก็อยู่ข้างในใช่ป่ะแล้วเราก็คว่ำลงคว่ำลงคว่ำลง เนี่ย ข้างในเราก็ไม่ต้องถือร่มที่เปียกๆเพราะความเปียกเนี่ยมันอยู่ข้างในอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งในการผลิตร่มของญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เบลลี่ก็จะเป็นพวกกระเป๋า สะพายเป้หรือว่ากระเป๋าสตางค์กระเป๋าอะไรพวกเนี้ย นี่อันนี้ก็จะเป็นพวก กระเป๋าสำหรับพวก businessman ใส่ไปหิ้วกระเป๋าไปทำงานกัน
บ้าน แต่ลูกเล็กไป
โอ้นี่ลูกโลกเป็นลูกโลกที่แบบว่าหมุนได้จริงๆด้วย แล้วเขาหมุนได้อย่างไร
บอกเมืองบอกประเทศ
มันไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ยดูดิข้างล่างไม่มีไฟฟ้าแล้วมันหมุนได้อย่างไร เขาใช้เขาใช้หลักการอะไรในการหมุน ราคาสามหมื่นหก อันนี้ก็เป็นยังเป็นบรรยากาศที่แบบขายเสื้อผ้าผู้ชายอยู่โอ้ยมียี่ห้อ Calvin Klein ด้วยนี่ยี่ห้อทาเคโอคิกุจินะก็จะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเขาใช้ชื่อ ดีไซเนอร์ ในการออกแบบเลยมาตั้งเป็นชื่อร้านนี้ โอ้อันนี้ก็เป็นแบบกระเป๋าว่า ฮารุฮาราแจ่มๆมากเลยราคาประมาณเริ่มต้นที่ แปดพันแปดร้อย นี่เลยนี่คือน้ำหอมยี่ห้ออารามิส มันจะมีทั้งครีมแล้วก็มีทั้งน้ำหอมด้วยนะเนี่ยก็มาหาดูซื้อๆกันได้ตรงนี้เนี่ยบิวฟังสนใจอันนี้แต่ว่า
นี่อันเนี้ย
ได้คูปองมา ห้าพัน เยนแต่ว่าราคา สองหมื่นแปดพัน นี่ก็จับต้องไม่ได้เหมือนกันนะอืม
เนี่ยจับแล้วไง
จับแล้วแต่ว่ามันไม่เป็นของเราไง
ต้องไม่ได้
นี่เขาก็มีกางเกงในขายด้วย คือสิ่งที่ประหลาดใจ อย่างหนึ่งคือว่าผู้ชายเนี่ยชอบใส่กางเกงในแบบนี้เห็นป่ะเป็นแบบนี้เป็นแบบว่าทั้งตัว แต่ว่าผู้หญิงเนี่ย จะใส่แบบบิกินี่ คือผู้ชายเป็นเพศที่ไม่ค่อยอายแต่ใส่ซะปิดมิดชิดแต่ผู้หญิงเป็นเพศที่ต้องอายต้องอะไรแต่ใส่ซะเปิดวอกจอบก็เลยสงสัยว่าตกลงใครอายใครไม่อายกันแน่เนี่ย นี่ตรงนี้ก็มียี่ห้อแชมเปี้ยนด้วยมีทั้งชุดนอน เสื้อยืด มีเยอะแยะเลยอันนี้คือร้านขายรองเท้านะแต่ว่าเขาขายอุปกรณ์พวกขัดรองเท้าด้วยเนี่ยคือเห็นแล้วแบบว่าไม่อยากได้ข้างในนะคืออยากได้กล่อง ห้าพันห้าอุ้ยอันนี้ก็แบบอย่างกับกล่องเครื่องมืออ่ะคือกล่องเก็บพวกอุปกรณ์ไขควงอะไรประแจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอามาใส่พวกอุปกรณ์ขัดรองเท้าคือไม่อยากได้ข้างในกล่องอยากได้ตัวกล่องนอกจากเสื้อผ้าแล้วเราก็ยังจะมี ของ gift shop เป็นตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรอย่างนี้ด้วยนี่นี่ นี่เขาก็มีมุมให้เรานั่งถ่ายรูปแบบนี้ด้วยสวยๆเป็นคุณนายคุณนาย ตุ๊กตาสองตัวนี้จิมแอนจิลราคา เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย เยน
สนใจอันนี้อ่ะห้าพันเก้า
อันนี้ก็จะมี ร้านรวงที่แบบมีชื่อเสียงอ่ะ
โชมิ
ร้านตูมิตูมิลิโมว่าเนี่ยอันนี้คือร้านลิโมว่ากระเป๋าเดินทางหรือว่าล้อ
เรน
จะสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงประมาณอ่าเขาเรียกอะไรนะ เสื้อแจ็คเก็ตขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าหมวกอะไรเงี้ยอุ้ยลัมโบกินี่ อุ้ยแล้วมาดูโมเดลอันนี้สี่แสนกว่านะ รถตกลงรถยี่ห้อนี้คือรถยี่ห้ออะไรยี่ห้อเฟียสยี่ห้อมาโบโล ยี่ห้อกูยี่ห้ออะไร
ยากูเจีย
ใครรู้ช่วยบอกทีเฟอร์รารี่หรือว่าอะไร ยี่ห้อติดเต็มไปหมดเลยจนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือยี่ห้ออะไรนี่เลยอันนี้คือภาพวาดที่มีอ่า
นี่อะไร ใช่
ภาพไม่ใช่ภาพวาดสิภาพถ่ายที่มีลายเซ็นของนักแข่งรถเยอะมากๆเลยนี่เห็นไหม เยอะแบบเต็มไปหมดเลยเนี่ย ทำให้ราคาเนี้ย พุ่งทะยานขึ้นถึงหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเยนโอ้โหภาพภาพเดียวราคาหนึ่งล้านกว่าเยนร้านเนี้ยคือแบบว่าเน้นหนักทางด้านเฟอร์รารี่มากๆเลยนี่หมวกเหมิกเสื้อแจ็คกงแจ็คเก็ตของเฟอร์รารี่โมเดลเฟอร์รารี่ยังมีเพียบ บรรดาท่านนักกอล์ฟทั้งหลายอยากจะซื้อเครื่องเล่นกอล์ฟก็มาซื้อได้ที่นี่มีอุปกรณ์เล่นกอล์ฟด้วยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าผ่านแซมโซไนท์มาแล้วใครที่ชื่นชอบปากกานะแล้วก็มาซื้อปากกาได้ที่มองบลังนั่นเอง
อย่างแล้วแบบเส้นใหญ่
จริงๆ ปากกายี่ห้อนี้ควรจะขายที่อินเดียรู้ป่ะเจ๊
หืม
เพราะว่าอะไรป่ะ
อ่า
มองบัง
อ๋อบัง
ที่ญี่ปุ่นไม่มีอาบัง ไม่ควรจะมาขายที่ญี่ปุ่นควรจะขายที่อินเดียเลยเพราะว่ายี่ห้อ
ๆมองบัง
มองบังนั่นเองจากเสื้อผ้าแล้วอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบบชั้นเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์นี่ก็จะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ดีทรงดีไซน์อะไรเห็นไหมขนาดเก้าอี้นี่แบบยังมีดีทรงดีไซน์เลย ชั้นนี้ขายแต่เฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องเครื่องอะไรเครื่องตกแต่งครัวอะไรเงี้ย เราก็สามารถมาเดินเลือกซื้อกันได้นี่อันนี้คือเป็นแก้วไวน์ลีโดเลยนี่
การที่มีราคา
อันหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมื่อแก้วไวน์เนี่ยมาอยู่ในตู้โชว์อย่างนี้แล้วมันมีความสวยสดงดงามเช่นนี้นี่เองหูดูรูปร่างเขาเห็นไหมมันจะไม่เป็นทรงโค้งๆแบบธรรมดาเหมือนเหมือนกลีบบัวมันจะแบบมียงมีหยักอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย เป็นดีไซน์ของเขาเลย แถมอันนี้แก้วไวน์ก็แบบเป็นไวน์ที่แบบว่าอุ้ยทรงสูงมากๆด้วย แล้วเวลาจับเนี่ยเราจะจับได้ง่ายไหมอุ้ยอันนี้ราคาไม่ไม่ย่อยเลยนะสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นสอง สองหมื่นสี่เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นขวดใส่น้ำหอมอุ้ยสวยสดงดงามช้อนส้อมมีดพรีเมียม
ขายไม่ค่อย
ราคา สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เยน นี่อันนี้คือเป็นชุดชายี่ห้อ
อ๋อเขาบอกว่าจะใช้ผงทองจริง
Royal Copenhagen นี่อันนี้ก็คือเป็นจานชามถ้วยชามของยี่ห้อ Wedgwood นะยี่ห้อ
คอลเลกชัน
Wedgwood นี่แบบ
ไปอยู่ประเทศดูไวโอ้โห
มีชื่อเสียงมากแบบของอังกฤษอะลายมันจะเป็นแบบ
บินกลับไปเลยเพราะว่าตรงนั้นมันตก
อ่อนๆแบบสีนวลๆอ่อนๆนี้แล้วขอบทอง
ทอง
มันจะเหลือเหลือค่าจริงๆราคาจับต้องได้
แล้วก็ แล้วก็มันมีเป็นคอลเลกชันแบบว่า
นี่อันนี้ก็คือยี่ห้อโนริตาเกะเป็นเครื่องเซรามิกของญี่ปุ่น ถ้าเกิดใครไปนางโงย่านะไปชมโรงงานนั้นโนริตาเกะได้จะรู้ว่าวิธีการผลิตของมันเนี่ย พิถีพิถันขนาดไหนอ่ะอย่างเช่น จานหนึ่งใบเนี่ยเขาจะมีคนเช็คคุณภาพนะสมมุติว่ามีจุดแค่หนึ่งจุดเท่านั้นต่อให้จุดดำๆแบบเศษฝุ่นเท่านั้นนิดเดียวซึ่งตาเรามองไม่ด้วยตาเปล่าไม่ค่อยจะเห็นเนี่ยเขาก็ทิ้งทันทีเลย ดูสั่งไปเรียบร้อยแล้วไปดูในคลิปนางโงย่าได้แบบว่าสุดยอดมากเลยซื้อมาหนึ่งอัน จากที่ว่ามันแพงๆนะ เล่า story ซะจนรู้สึกว่าเอ้ยราคาที่ซื้อมาเนี่ยถูกมากแล้ว story มันทำให้ราคามันถูกลงยังไงก็ไม่รู้อันนี้คือแบบเป็น แก้วเหล้ารูปภูเขาฟูจิอ่ะเวลาจะกินคือหงายขึ้นมาก็จะเป็นฟูจิหงาย นี่อันนี้เป็นของยี่ห้อยามาดะเฮอันโด
แต่เหนียวจะมีความสุขแค่
จะเป็นเครื่องจานชามของญี่ปุ่น
ไม่มีใคร
อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อฮาคุอิจิ จะเน้นทองทองเงินเงินเห็นป่ะแต่ละอันเนี่ยเขาจะแบบว่ามีการเคลือบทอง ทำให้นึกถึงคานาซาวะเลยเพราะว่าเป็นเมืองแห่งการทำทองที่ตรงนั้นจะแบบโอ้โหทุกอย่างจะเป็นทองหมด
ที่ว่าอย่างนี้
นี่อันนี้เขาบอกว่าเป็น
หมื่นหนึ่ง
เป็นแก้วที่ทำจากวัสดุไทเทเนียมมันจะมีน้ำหนักเบา และ ตกก็ไม่เป็นอะไรอันนี้คือเจ๊เหมียวบอก
เฮ้ยนี่มัน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ใครที่กำลังประดับประดาบ้านอยู่ก็สามารถมาเลือกชมเลือกหาซื้อกันได้เอามือเข้าไปอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ซิเดินไปใกล้ๆซิ โอ้นี่ถังขยะแบบเลิศมาก
ทิ้งขยะทิ้ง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 
ไม่ต้องไม่ต้องโดนถังขยะเลย
เอออันนี้ก็
นี่ เอามือไปบังข้างบนก็เปิดได้ เหลือค่าจริงๆนี่เขาก็จะมีแว่นกันแดดขายด้วยแล้วก็มีนาฬิกานาฬิกาคาทงคาเทีย
นี่แล้วเงียบด้วย
อ่า ฮับบรอด ยี่ห้อนาฬิกายืมเพื่อน
ไอ้ไม้ระย
อันนี้อุ้ยสิบเก้าล้านเยน สิบเก้าล้านเยนหลบไป คันนี้แซงนำ ยี่สิบห้าล้านเยน นาฬิกายืมเพื่อน ยี่สิบห้าล้านหลบไป แปดสิบเจ็ดล้าน นาฬิกายืมเพื่อน นี่
เวอร์นา
ยี่ห้อนี้คือยี่ห้ออะไรนะ
เวอร์นาสติ
เฟอร์นาเซติ เขาออกแบบได้แบบว่า อันนี้คือเป็น เป็นอะไรก็มันเป็น เป็นคล้ายๆที่ใส่ของอะ แต่ว่ามันจะสามมิติเห็นไหมพอเราหมุนปุ๊บมันก็จะเหมือนเป็นหน้าคนเห็นไหมโอ้โหเลอค่าจริงๆเลยนี่ ข้างล่างก็มีอีกนี่นี่ อันนี้เหมือนชาลีแชปลิน แต่พอยืดปุ๊บมันชาลีแชปลินกลายเป็นผู้หญิงเลยนี่อ๋อรู้ละจานยี่ห้อเนี้ยเขาจะทำให้ดูเหมือนเป็นมีมิติไงเราจะมองซ้ายมองขวาอะไรเงี้ย ภาพก็จะแบบว่า แตกต่างกันไหมเออไอเดียดีเนาะนี่เห็นไหมเห็นไหมเรามองซ้ายมองขวายังไงก็แล้วแต่ภาพก็จะเหมือนว่าคนละมุมกันอะเป็นออกแนว art art ไอเดียเลอร์ยี่ห้อ Van Cleef and Arpels เป็นเข็มกลัดเพชรติดหน้าอก ไม่ใช่เพชรธรรมดานะ ไม่ใช่เพชรกันยาด้วยนะ ไม่ใช่เพชรตุลาด้วยนะ แต่เป็นเพชรที่แบบโคตรแพงเลยอ่ะสิ่งที่แพงที่สุดคือเท่าไหร่ อันนั้นเลย สามสิบสองล้านเยน
อันไหน
อันนี้ก็สามสิบสองล้านเยนอ่ะให้ดูตัวนี้ตัวนี้
ไหน
ตัวนี้ราคาสามสิบสองล้านเยน
ถ่ายใกล้ๆ
และ ตัวนี้ก็เหมือนกันสามสิบสองล้านเยนนี่อันนี้ก็ยี่ห้อยี่ห้ออะไรนะ อ่านว่า Habrot หรือเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยไม่คุ้นจริงๆ อันนี้ก็ราคาสองล้านหก อันนี้ก็นาฬิกายี่ห้อคาเทีย ราคาสองล้านแปดแสนเยน
ถ่ายราคาเลยนะให้เห็นของจริง
ระหว่างตึก A กับตึก B เนี่ยเขาก็จะมีเป็นทางเชื่อมให้ชั้นห้าไม่ต้องลงไปชั้นหนึ่งแล้วข้ามถนนไปเราเดินมาชั้นห้าแล้วเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ นี่เลยชั้นห้าของตึก A ก็จะเป็นอันนี้เลยขายเสื้อผ้า ตอนนี้มีการเซลล์ด้วย สงสัยคงไม่ได้ของบีรุซังแล้วคงได้ของคุณนายแม่ละห้างนี้เขาก็มีการเตรียมพร้อมสำหรับผู้พิการด้วยใครที่นั่งวีลแชร์มาลงบันไดอย่างนี้ไม่ได้เขาก็จะมีทางลาดตรงนี้ให้อ่าอันนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดเนี่ยมันจะมีแผนกที่คุณนายแม่เนี่ยชอบระเริงมากเลยก็คือแผนกเครื่องทำการฝีมือนั่นเอง อุปกรณ์เย็บปักถักร้อยต่างๆคล้ายๆตั้งหัวเสงเลยนี่กระดุมกระดุมจะเย็บจักรหรือจะปักนู่นปักนี่ซื้อได้ซื้อไหมซื้อซิปซื้ออะไรตรงนี้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือสำหรับอ่าเป็นลายปักใครอยากเรียนรู้ว่าปักยังไงก็เอามาตั้งตรงนี้ได้เลย ที่ชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ก็คือขายพวกเครื่องสำอางสำอางในราคาที่ปกติ นี่ก็มีชาแนลชาแนลแล้วก็มีนี่เครื่องสำอางประเทศลาวเลย บ่งบอกชื่อได้แล้วว่าประเทศลาวคือเอสเต้ลาวเดอร์ สรุปแล้วบิวซังก็มาเสร็จกับเครื่องสำอางลาวคือ Estée Lauder นี่บิวซังซื้ออันนี้เลยนี่ เป็น Estée Lauder แบบ Night Repair นะ Night Repair เนี่ยมันมีสองราคาคือราคา แบบ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะบิวสั่งซื้อแบบว่าเอาไปลองใช้ดูก่อนแบบสามอันอันที่ถูกสุด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็ อันนี้เลยเนื่องจากขอบตาดำคล้ำเขาก็เลยแนะนำอันนี้เลยเป็น Estée Lauder ที่เป็นแบบว่าอ่า Night Repair Eye อ่ะก็เลยลองเอาไปใช้ดู ราคาก็ขวดละ แปดพันสองร้อยห้าสิบ เยน แต่เนื่องจากตอนนี้มันมีโปรโมชั่น ถ้าเกิดซื้ออันนี้ปุ๊บเขาจะแถมเป็น เขาจะแถมอันเล็กให้ด้วยนี่เขาแถมเป็นเครื่องสำอางอันนี้ อันเล็กๆ อันอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ได้ ได้เป็นอันนี้ คืออะไรไม่รู้แต่เอาไว้ก่อน เออเนี่ย อ่ะเป็น lifting lifting อะไรสักอย่างหนึ่ง regenerating youth อ๋อทำให้แบบว่า ดึงหน้าให้แบบดูเด็กลงเหรอ โอ้ดีเนาะน่าจะได้เด็กเนาะอ่ะก็ได้เป็นอันนี้ แล้วนอกจากนั้นคือซื้อเกินหมื่นห้าก็ยังจะได้เป็นกระเป๋าอันนี้แถมให้หนึ่งใบ ซึ่งคุณแม่โอเคอย่างยิ่งเลย เราก็เลยซื้ออันนี้เป็นคู่อันนี้นี่ ซื้ออันนี้กับอันนี้ แล้วก็ใช้คูปองห้าพันแทนเงินสดไปอ๋อในที่สุดก็จ่ายเองอีกประมาณเกือบเกือบหมื่นห้าอ่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศชั้นล่างก็เป็นที่เครื่องขายขายเครื่องสำอางบิวซังนะแบบว่าได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วบิวซังเนี่ยแบบว่าขอทั้งของแถมของลดราคาของมาทุกอย่าง แถมบอกเขาด้วยว่าให้ได้เยอะๆเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ คือเอ๊ะ เราต้องเกรงใจเขาหรือเปล่าที่เราขอเขาเปล่าบิวซังหน้าด้านสยาบอกเขาว่าคุณให้ได้คุณไม่ต้องเกรงใจนะคุณจะให้เยอะ เขาก็ให้มาแบบประโคมให้เลยอะเลิศมากๆ เป็นยังไงบ้างการช้อปปิ้งของบิวซังวันนี้ พามาแนะนำให้รู้จักห้างอีกหนึ่งห้างคือห้างเซบุ สาขาชิบูย่า เดินตรงมาจากสถานีชิบูย่าจากห้าแยกยุ่งเหยิง แค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยก็ถึงแล้ว เป็นห้างที่ใกล้มาก ตอนแรก mission ของคลิปนี้ก็คือต้องการจะใช้เงิน ห้าพัน เยนอย่างไร ให้พอดิบพอดี แต่ไปมาปุ๊บปรากฏว่าเจอของถูกของแถมอะไรเอาใจละลายคือใช้ไปอีลู่ฉุยแฉกเลย ก็เลยได้อีกอันหนึ่งว่า หาของชิ้นไหนก็ได้หนึ่งชิ้นที่ราคาแพงที่สุดในห้างคำตอบนั้นก็คือบิวซังไปเจอนาฬิกาเพื่อนยืมในราคา แปดสิบเจ็ด ล้านเยน ถ้าใครอยากเห็นมาได้ที่ห้างนี้ หรือถ้าเกิดสมมุติใครเจอของที่แพงกว่า แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด ล้านเยนในในหนึ่งชิ้น ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้หรือถ่ายมาบอกกันได้ ยินดีรับฟัง คลิปหน้าบิวซังจะพาไปทำอะไรไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรติดตามตอนต่อไป